เว็บเดียวที่กล้าให้เพียงท่านเป็นสมาชิกกับเราทัวร์นาเมนต์ชิงรางวัลถึง สี่แสน ทุกสัปดาห์ที่เดียวในไทยที่กล้าให้เพราะเราคืออันดับหนึ่ง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม Ladies and gentlemen ฟาร์มวัวเซียนดุ
คำเตือนรายการนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดูเอาฮาพอนะไอสัตว์เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่มึงด้วยส่วนเด็กที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไประวังสูญเสียโดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
กราบสวีดัสสวัสดีด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับหน้าค่ายเกม พี จี อย่างนี้นะครับ อยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่ง แฮชแท็ก นะจ๊ะ บอกเลยว่าเกมนี้นี่มันแตกดีจริงๆนะครับ มาครับ มาถึงก็ปรับปิดไปที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ กับงบงบ เก้าพัน นะครับ งบงบนะครับ กูจะไปงกทำส้นตีนอะไรไม่รู้นะครับ มาปั่นเรื่อยๆเลยครับ อืม ติดเบาๆครับ ดูครับ งบ เก้าพัน บาทจะทำอะไรได้บ้างนะ อืม scatter เกือบติดนะครับ ขาดไปหนึ่งตัวนะครับ ขาดไปหนึ่งตัว มาปัดเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ โอ้โห ยังไม่ติดนะครับ เหงาเลยครับ ตอนนี้เหงาเลย เกลือเยอะจัด ปั่นมาอีกครับ อือหือ มา มา อืม ไม่มานะครับ เคด้วยๆครับ แตกไป อืม เงียบจริง เงียบอย่างกับปลาช่า มาครับ กดปั่นเรื่อยๆ นี่ครับ ได้มาสิบ อืม scatter ลงบ่อยมากครับ แต่ลงตัวสองตัวเงี้ยครับ ลงไหม ลงไหม แค่นั้นครับ ลงมาแล้วครับ สวยงามครับ ชนะรางวัลการหมุนฟรี สิบ รอบมาครับ ดูครับ สิบ รอบนี้จะมีอะไรให้ดูดีบ้างครับ นี่ติดเจหยอดๆมา ติดเอ็ดมาด้วยครับ คูณหกแล้วนะครับ ตอนนี้ คูณแปดครับ โอ้โห คูณสิบแล้วครับ ตอนนี้ รางวัลก้อนโตดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ โอ้โห บวกมาตั้งหมื่นนึงครับ หมื่น หมื่นสามสิบแปดบาทนะ โอ้โห ถือว่ากำไรจัดๆเลยครับ กำไรมาประมาณ โอ้โห ตอนนี้เกือบหมื่นแล้วครับ กำไรเกือบหมื่นแล้วครับ อือหือ ครึ่งต่อครึ่งเลยบอลนี่ หมื่นแปดนี่ ตอนนี้ เก้าพัน แล้วนะครับ กำไรมานะ ขออีกสักหน่อยเว้ย ให้มันครบ สองหมื่นเว้ย ยังเงียบอยู่ ดอกสุดท้าย สักหน่อย โอ้โห ติด scatter อีก ติดไหม ติดไหมแค่นั้นครับ อือหือ สักหน่อย โอ้โห ลงอย่างงี้ รางวัลรวมทั้งหมดนะครับ บวกมา หนึ่งหมื่นเอ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ถ้าหากใครชื่นชอบเกมนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆต่อไปนะจ๊ะ